เพื่อนหลายคนนะคะที่ต้องการส่งภาพใน inbox หาคนอื่น เมื่อก่อนเนี่ยนะคะก็จะมี 1 คนส่งได้ อีก 1 คนส่งไม่ได้ เอ๊ะทำไมระบบทำแบบนั้น แต่วันนี้ ส่งได้แล้วนะจ๊ะ ส่งได้ทุกเครื่องทุกระบบ เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาไปดูนะว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ แล้วกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้ไปดูกันจ้ะเลยนะคะ ก็มาที่ช่องของเราใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราจะตอบคอมเมนต์หรือข้อความนะคะ หรือส่งข้อความก็แล้วแต่นะคะ ถ้าส่งข้อความเนี่ย ถ้าเราไปช่องคนอื่นก็จะมีตรงนี้ค่ะคำว่าข้อความใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราเป็นคนตอบค่ะ ก็มาที่กล่องขาเข้าตรงนี้ค่ะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าจะ เอาเป็นว่าเอาคนใกล้ๆตัวละกันนะคะอ่ะเป็นแอดมินของครูเองนะคะ อันนี้นะ ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วย คราวนี้หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าอะไรคะ ว่าสามารถส่งรูปได้แล้ว ปัจจุบันสามารถส่งรูปนะคะ แบบนี้นะ รูปอะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวครูจะส่งเป็นรูปครูกับเพื่อนครูไปให้คุณทิมเห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยจะมีบางคนได้และบางคนไม่ได้นะคะ ส่งรูปเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เราแชทกันแบบ สื่อสารกันได้อะค่ะ ถามด้วยรูปภาพนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะส่งแคปหน้าจอส่งให้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าสะดวกเลยค่ะอ่ะและอีกหนึ่งฝั่งนะคะไหนๆมาแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้รู้เพิ่มนะคะเนี่ยเราก็จะสามารถส่งอีโมจินะคะ ก็มีหัวใจ มีหัวเราะ มีถูกใจ มีสกิดเขาได้นะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์ไปหาเขาได้นะคะ สติกเกอร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่TikTok เขาจัดมาให้ยังมีไม่เยอะนะคะ ลองกดจิ้มดู แล้วก็การแชร์คลิปนะคะ แชร์คลิปเนี่ยมี 2 แบบนะคะ คลิปที่เราชอบนะคะ คลิปที่เราบันทึกเป็นโปรดไว้นะคะ กับอันนี้โพสต์ของเราที่เราได้โพสต์ไปแล้ว แล้วสมมุติว่าเผื่อใครถามนะ แล้วเราอยากจะแชร์ไปเลย เราเลือกจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เลือกกดส่งไปให้เขาได้เลยนะคะ เช่นอันเนี้ยกดส่งไปเนี่ย ก็จะไปเป็นคลิปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเลือกที่หน้าช่องแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยฟังก์ชันในแชท inbox ของ TikTok เนี่ยก็จะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็คงจะทยอย up ขึ้นมาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่อัปเดตว่าสามารถส่งรูปให้เพื่อนได้แล้วนะคะ เป็นยังไงคะ รู้แล้วใช่ไหมว่าโอ้โหเนี่ยส่งง่ายๆ เมื่อก่อนนะคะ เราจะส่งกันไม่ได้ก็คือพิมพ์ได้อย่างเดียว หรือแชร์คลิปวิดีโอจากช่องของเราเนี่ยให้คนอื่นดูก็ได้แค่นั้น หรือเลือกสติกเกอร์เลือกอะไรก็ได้แค่นั้น แต่วันนี้สิ่งสำคัญของการส่ง message ส่งข้อความใน inbox ก็คือทุกคนอยากจะส่งรูป capture หรืออะไรก็แล้วแต่ให้คนอื่นเห็นใช่ไหมล่ะ ก็ตอนนี้ TikTok เขาทำให้แล้วนะคะ ใครยังไม่รู้นะคะ นี่เลยตามคลิปที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะคะใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ทีกันบ้าง ตรงคอมเมนต์สามารถส่งของขวัญได้แล้วนะจ๊ะ ใครส่งมาก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วอย่าลืมแชร์ไปบอกผู้คนที่ยังไม่รู้นะ ว่าวันนี้ถ้าเราจะส่งข้อความ inbox ใน TikTok หาใครสามารถส่งเป็นภาพได้แล้วจ้ะ